สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลล์พราวจากร้านหจก.ขวัญใจการเกษตร ศูนย์จำหน่ายรถยันม่ามือหนึ่งมือสองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะพาจะพามาชมรถ EF393T หรือ 39 แรงม้านะคะ มือสองผ่อนได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเลยนะคะ ค่ะพาจะพาชมรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถจดทะเบียนปี 59 ชั่วโมงการใช้งาน 2,376 ชั่วโมง มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้านะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าวางดาวเพียง 40,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนงวดได้สูงสุดถึง 3 ปีเลยนะคะลูกค้า ปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 นะคะ อยู่ที่ 108,406 บาทค่ะ มีงวดย่อยรายเดือนเดือนละ 2,000 บาทนะคะ ยังไม่พอนะคะ ลูกค้าออกกับทางร้านนะคะ มีรับประกันให้ทุกคันเลยนะคะ จัดส่งฟรีนะคะ ลูกค้าสามารถออกผ่านธกส.ก็ได้ด้วยนะคะ หรือจะเข้าสินเชื่อนะคะ รับจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยเลยค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับพาวได้ที่เบอร์โทร 065-292-5998 ค่ะ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะ